ตำรวจปอทนำหมายค้นศาลจังหวัดเชียงใหม่เข้าตรวจค้นบ้านหรูพูลวิลล่าหลังหนึ่งในหมู่บ้านซัมมิตกรีนวัลเล่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลังสืบทราบว่ามีกลุ่มนายทุนเว็บพนันออนไลน์มาเช่าใช้เป็นสำนักงานทันทีที่เจ้าหน้าที่ไปถึงพบภายในบ้านถูกดัดแปลงใช้เป็นสำนักงานโดยแบ่งออกเป็นสองห้องห้องแรกพบพนักงานแอดมินเว็บไซต์พนันเฮงคลับ ดอทวิน จำนวนหกคนกำลังตอบแชทลูกค้าหรือผู้เล่นพนันออนไลน์ส่วนอีกห้องพบพนักงานแอดมินเว็บไซต์พนันกระเป๋าตัง ดอทคอม จำนวนหกคนกำลังนั่งตอบแชทลูกค้าเช่นเดียวกันจึงแสดงตัวเข้าจับกุมพนักงานทั้งหมดพร้อมกับตรวจยึดคอมพิวเตอร์ภายในบ้านจำนวนสิบหกเครื่องจอคอมพิวเตอร์จำนวนสามสิบสามจอโน้ตบุ๊กห้าเครื่องโทรศัพท์มือถือห้าสิบสามเครื่องสมุดบัญชีธนาคารยี่สิบแปดเล่มบัตร เอ ที เอ็ม ยี่สิบแปดใบและเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดหนึ่งเครื่องรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทไว้เป็นหลักฐานสอบสวนทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเป็นเพียงพนักงานแอดมินเว็บไซต์พนันทั้งสองเว็บทำหน้าที่คอยให้บริการลูกค้าเบื้องต้นจึงแจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวส่งสภ.แม่ริมดำเนินคดีตามกฎหมาย รายงานข่าวแจ้งว่าจากการตรวจสอบเส้นทางการเงินเว็บพนันทั้งสองเว็บไซต์ดังกล่าวพบเงินหมุนเวียนในระบบกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทต่อเดือนซึ่งทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมอยู่ระหว่างขยายผลเอาผิดกลุ่มนายทุนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรายอื่นต่อไป